สวัสดีค่ะ ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้มาชวนทำมาเบิ้ลเค้ก สูตรเค้กหินอ่อนไม่ใส่สารเสริม ไม่ใช้เนยสด สูตรเค้กนุ่มเด้ง สูตรเค้กง่ายๆ ทำทานเองได้ที่บ้าน เนื้อเค้กนุ่มฟู ไม่ใส่สารเสริม รสชาติหวานน้อย ทำไม่ยากเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยแจ็คจะเปิดเตาวอร์มไฟก่อน โดยเราจะอบด้วยวิธีรองน้ำร้อน ดังนั้นแจ็คจะใส่น้ำร้อนลงไปในถาด ตอนที่เราเปิดเตาวอร์มไฟเลยค่ะ โดยจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ก็จะวอร์มไฟไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตา โดยใส่น้ำลงไปให้สูงประมาณ หนึ่ง เซนของพิมพ์เค้กแล้วเราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันร้อนลงไป ตามด้วยนมสดอุ่น หลังจากนั้นเราก็จะใส่แป้งลงไป ก็จะมีแป้งเค้ก แป้งข้าวโพด ผงฟู และเกลือค่ะ ร่อนส่วนผสมทั้งหมดลงไปในน้ำมันและนมต่อไปก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนส่วนผสมจนเข้ากันดี จนมีลักษณะจับตัวเป็นก้อน เมื่อได้แบบนี้แล้วต่อไปเราก็จะใส่ไข่ค่ะ เราจะใส่ไข่แดง ซึ่งเป็นไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์สอง จำนวนสามฟอง ตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ จากนั้นก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เพื่อนๆจะใช้ตะกร้อมือก็ได้ค่ะ เอาที่แต่ละท่านถนัดคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้ว ก็จะตักแบ่งส่วนผสมส่วนหนึ่งประมาณ หนึ่งส่วนสี่ เพื่อจะนำมาผสมกับผงโกโก้ ร่อนผงโกโก้ลงไปในส่วนผสมที่เราตักแบ่งมา จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ คนจนเข้ากันดีแล้วก็พักส่วนผสมทั้งส่วนผสมที่ใส่ผงโกโก้และไม่ใส่ผงโกโก้ พักไว้ก่อน ต่อไปเราก็จะมาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลาง ตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไป ถ้าไม่มีสามารถใช้ครีมออฟทาท่าหรือน้ำส้มสายชูแทนได้ จากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไป โดยแบ่งใส่ สองถึงสาม ครั้ง จนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดใส่น้ำตาลทรายจนหมดแล้ว เราก็จะตีไข่ขาวต่อ จนกระทั่งไข่ขาวของเรามีลักษณะเป็นสีขาวนวล เป็นริบบอน ตั้งยอดปานกลาง ปลายงองุ้ม ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว จากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ สามสิบ วินาที เพื่อเป็นการตัดอากาศ ต่อไปก็นำไข่ขาวที่ตีได้นี้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดง โดยแบ่ง สาม ส่วนมาผสมกับส่วนผสมที่ไม่ได้ใส่ผงโกโก้ และแบ่งไว้ หนึ่ง ส่วนสำหรับผสมกับส่วนผสมที่ใส่ผงโกโก้ คนตะล่อมไข่ขาวและส่วนผสมของไข่แดงด้วยความเบามือ หากคนตะล่อมหนักมือไปหรือคนตะล่อมนานไปก็อาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเรายุบไม่นุ่มฟูได้ หลังจากที่คนตะล่อมไข่ขาวกับส่วนผสมที่เราใส่ผงโกโก้ไว้แล้ว ส่วนผสมนี้จะจะนำไปใส่ถุงบีบ ต่อไปเราก็มาตักส่วนผสมใส่พิมพ์เค้กกัน ใช้เป็นพิมพ์ขนาด สิบคูณยี่สิบคูณเจ็ดจุดห้า เซน แจ็คใส่รสวานิลาลงไปก่อน เกลี่ยให้ทั่ว แล้วก็บีบส่วนผสมที่ผสมผงโกโก้ลงไป เสร็จแล้วใส่ส่วนผสมวานิลาทับลงไป ทำสลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆ จนกระทั่งส่วนผสมหมด ใส่ส่วนผสมจนหมดแล้วก็ใช้ตะเกียบคนๆแบบนี้เพื่อให้เกิดลายหินอ่อน จากนั้นก็นำเข้าอบกันเลยค่ะ อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม จัดวางไว้ชั้นล่างของเตาอบ ใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นาที จากนั้นจะนำถาดน้ำออกมา แล้วก็นำเค้กเข้าไปอบต่อ โดยที่ไม่ต้องรองน้ำอีก สิบ นาที ในอุณหภูมิเท่ากัน เพื่อไม่ให้เค้กแฉะ ครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกจากเตา แล้วก็ยกเค้กออกจากพิมพ์ พักไว้ให้เย็น โดยดึงกระดาษที่รองอบออก เค้กที่ได้จะมีความนุ่มเด้งแล้วก็หอมมากๆค่ะ สูตรเค้กมาเบิ้ลสูตรนี้วิธีการทำเหมือนเค้กไข่ไต้หวัน เนื้อนุ่มเด้งหอมอร่อยมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบเค้กลายหินอ่อนเนื้อนุ่มเด้งไม่ใส่สารเสริม ลองทำมาเบิ้ลเค้กสูตรนี้ดู หอมอร่อยแล้วก็หวานน้อยด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ คลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ